อันหน่อยดีกว่า
สุดเสียงดีกว่าเต็มกราฟ เย้
เอางี้ผม test เสียงพวกคุณก่อนเลย มาเลย
มา
ไอ้ยืน
เฝ้ามอง
มาเวนี้เลยนะฮะ
เฮ้
อ้าวยังไงฮะ
ไม่ได้เรียกร้องว่าต้องดูสำคัญ เฮ้ แค่ได้ใกล้ชิดเท่าที่เธอต้องการ
เยี่ยมฮะ
หน้าที่ของฉันมันก็คือรักเธอ รักเธอ เท่าไร เท่าไร เท่ากัน
ครับผม บางครั้งนั้นตั้งคำถามว่าฉันว่ารักเธอแน่หรือเปล่าไอ้ที่คำว่ารักที่ให้เธอไว้วันนั้น
ฉันได้หรือเปล่า วันนั้นมันเลิกจะเก่า
เราซึ้งลงวานแล้วอีกคนในฉันมันไม่ก็เข้าตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้ทุกอย่างก็ยังเหมือนกันอย่างไรฮะ
มันไม่เคยเข้า อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็คงรักมันเธออาจไม่เยอะแต่มีเธอผู้เดียวตอนจะมีแค่รุมรอบกายก็จะเดินออกไปเธอมองว่าคงไม่เจอ
ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอ
เธอก็ยังมีฉันคอยดูแล
เยี่ยมฮะ
มันเย็นไปถึงกางเกงเลยนะ
และฉัน
แค่นั้นแค่นั้น เฮ้
เดินทัวร์ดีกว่ายืนร้องเฉยๆมันน่าเบื่อ
ครับผม
เดินเล่นดีกว่า เปลี่ยนบรรยากาศ เอายังไง
เพียงครั้งเดียวที่บอกรักเธอ แต่ไม่เคยเผลอจะไปบอกรักใคร รักเธอ เท่าไร เท่าไร เท่ากันโย่โย่
บางครั้งนั้นตั้งคำถามว่าฉันว่ารักเธอแน่หรือเปล่าไอ้ที่คำว่ารักที่ให้เธอไว้วันนั้นมันเลิก
รักจะได้หรือเปล่า วันนั้นมันเลิกจะเก่า
เราซึ้งลงวานแล้วอีกคนในฉันมัน
ไม่ฉันมันไม่เคยเข้า
ตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้ทุกอย่างก็ยัง
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่ไปยิ้มมุมปากก็คงรักมันเธออาจไม่เยอะแต่มีเธอผู้เดียว ตอนจะมีแค่คนนอกกายตอนจะเดินออกไปเธอมองมาคงไม่เจอ ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอ เธอก็ยังมีฉันคอยดูแล มาพร้อมกันดีกว่า ตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่ อาจไม่เยอะแต่มีเธอผู้เดียว
ตอนที่มีแค่นอกกายก่อนจะเดินไปเธอมองมาคงไม่เจอ
ต่อจะไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังมีฉันคอยดูแล
เก่งมากครับ
อาจเป็นว่าเพราะฉันแค่นั้นแค่นั้น
ตอนนั้นให้ทะเลดาวด้วยนะฮะ
Wow. Yeah. What?